สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปุ๋ยบัวทิพย์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยกับผมกายไพลินครับ อีกเช่นเคยครับพบกันทุกวันในรายการรวยทั่วไทยถ้าเกิดท่านยังไม่รวยก็ต้องติดตามรายการนี้อย่างใกล้ชิดติดขอบเวทีรับรู้รับรองชีวิตต้องดีขึ้นแล้วก็รวยขึ้นแน่นอนครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับสองผู้นำของบริษัท ที อาร์ เอ็ม หรือปุ๋ยบัวทิพย์ ท่านผู้นี้ถือว่ามีประสิทธิภาพมีความสามารถในการส่งเสริมเติมเต็มในการสร้างการตลาดด้านการเกษตรได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวเรามาดูว่าทั้งสองท่านนี้จะมีทีเด็ดอะไรในวันนี้นะครับขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณเกียรติภูมิผสมทรัพย์หรือเฮียเต็กนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับคุณปรีชาตั้นวิเศษหรือเฮียบุญนะครับซึ่งเป็นผู้นำบริษัท ที อาร์ เอ็ม สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ เริ่มต้นจากเฮียเต็กนะครับที่นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยเป็นไงฮะหลังจากที่ออกรายการทีวีไปแล้ว มีสาวๆส่งเสียงกรี๊ดกราดมาไหม
ก็มีคนโทรโทรเข้ามาหลายหลายท่านเพราะ
ครับ โทรโทรมาทวงหนี้
โทรมาเพราะสนใจว่าปุ๋ยคุณภาพมันดีมันดีจริงขนาดนี้
อืม อ๋อเขาเขาเรียกโทรมาถาม
โทรมาถามว่า
ว่าเอ้ยที่บัวทิพย์จะบอกว่าดีปุ๋ยอินทรีย์บอกดีดีมันดีจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
เฮียตอบเขาว่าไงบอกไม่ได้เรื่อง
ก็ สุดยอดที่เห็นตามที่ภาพออกมาที่เห็นได้กันได้เลยชัดเจนชัดเจน
ครับ ถ้าเขาไม่ได้ถามว่าภาพตัดต่อหรือเปล่าไม่ได้ถามเหรอ
ไม่มีการตัดต่อครับเพราะของจริงครับไปทดลองที่แปลง
ไปถ่ายทำหมายถึงว่าทีมงานไปถ่ายทำมาจริง
ครับไปถ่ายทำมาจริงเห็นของจริงๆสดๆเลยวันนี้
ครับ
เห็นกันชัดๆครับ
ครับ
คุณภาพ
สรุปว่าอย่างเฮียเต็กเนี่ยมาร่วมงานกับ ที อาร์ เอ็ม หรือปุ๋ยบัวทิพย์นี่ นานสักแค่ไหนย้อนรอยอดีตสักนิดนึง
ย้อนรอยอดีตเดิมทีผมก็ทำธุรกิจอยู่หลายตัวมากมายปุ๋ยอินทรีย์มันก็เยอะแยะมากมาย
ครับ อ่า ครับ
เสร็จแล้วก็มีผู้นำหลายมามาชวนนะครับเข้ามาสู่ธุรกิจขายปุ๋ยเอ๊ะมันจะดีจริงปุ๋ยมันเยอะแยะ
เออ ครับ
ถ้าคุณภาพไม่ดีจริงมันวันนี้เราก็ขายปุ๋ยไม่ได้เพราะเรา
อืม
มีค่อนข้างว่าซื่อตรงต่อสมาชิกเพราะทำให้เกษตรกรเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุดแล้วเขาจะใช้ต่อเนื่อง
ครับ เออ
เสร็จแล้วก็เลยถามกับผู้นำว่าวันนี้ถ้าจะขายปุ๋ยเนี่ยถ้ามันดีจริงขายเขาบอก เอาเลยวันนี้ก็ไปลองกันปรากฏว่าผมก็ไปศึกษากับบริษัท ที อาร์ เอ็ม ก็ขายปุ๋ย
บัวทิพย์
บัวทิพย์ยี่ห้อเดียว
เออ
แล้วไปลองกับยางพารา
ปุ๋ยอินทรีย์ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ
ใช่ครับตรงตรงนี้นะครับ
ข้างหน้าเนี่ยอ่า
ข้างหน้านี่แหละไปลองกับยางพาราผม
ครับ เป็นไง
เขาบอกว่าไม่มีปุ๋ยตัวไหนที่ทำให้น้ำยางออกได้ผมก็เขาบอกบัวทิพย์ยี่ห้อเดียว
อืม
ที่ทำให้น้ำยางออกผมก็ไปทดสอบดูปรากฏว่าสี่สิบห้าวันน้ำยางออกจริงๆ
ทำทำยังไงเอาเอาไปทำยังไง
ขุดหลุมฝังกบครับขุดรอบวงกลมเมตร
ฝังกบ
ยี่สิบถึงเมตรห้าสิบ
มันก็ตายดิฝังกบอ่ะ
ก็ไม่ห่างจากคนเมตรเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบครับ
ครับ ขุดหลุมแล้วก็แล้วก็วงกลมแล้วก็ปุ๋ยใส่
ขุดหลุมวงกลม ครับ เอาปุ๋ยใส่
ไม่ใช่กบอบอบนะ
ไม่ใช่
อ่าหรือว่าฝังน้องกบ
เอาเอาเอา เอาแผ่วแผ่ววอไม่ต้องเยอะ
<laughs> ครับ
สามถึงห้ากิโล
เออ
ปรากฏว่าสี่สิบห้าวันมันชัดเจนครับน้ำยางมันออก
ที่พูดเล่นด้วยเนี่ย
โอ้โหงง
สี่ห้าวันน้ำยามันจะออกได้ไงอ่ะ
สี่ห้าวัน ยังงงกับตัวเองเลย
ว่าเอ้ยทำไมดีขนาดนี้
ถ้าทำไม่ดีขนาดนี้
ฟุกหรือเปล่า
คือไม่ให้ผู้ก็ทำให้ตัดสินใจเข้ามาเลย
หมายถึงว่าทดลองก่อนก่อนตัดสินใจ
ใช่ครับ
คือเรียกพอมันโดนใจได้ผลแล้ว
พอมันโดนใจ
ตัดสินใจเข้ามาด้วยความเชื่อมั่น
ตัดสินใจ ด้วยความเชื่อมั่นคุณภาพปุ๋ย
ครับหันมาทางเฮียเฮียบุญใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เป็นไงฮะที่เล่าที่เฮียเต็กเล่ามาเนี่ยเคยมีประสบการณ์อะไรบ้าง
อ๋อมีประสบการณ์เฮียเต็กเขาก็จริงๆผมก็เคยเป็นเครือข่ายของปุ๋ยน้ำครับแต่ว่า
ครับ
พอเฮียเต็กเขามา
ยี่ห้อหนึ่ง
ครับก็ยี่ห้อหนึ่งอ่ะ
อ่า
พอดีเฮียเต็กเขาบอกว่าอ่ะเราเขาเขามีปุ๋ยเม็ด
ครับ
ของปลาบัวทิพย์เพราะว่าเรามาเรามาแชร์แชร์การตลาดกันนะเพราะว่าฉีดฉีดน้ำฉีดบนปุ๋ยใส่ล่าง
เออ อ่า เออ
เอ๊ะผมก็ว่ามันมันไม่อย่างนี้ไม่ไม่ขัดกัน
ครับ
ผมก็เลยมาเข้ามาที่บัวทิพย์แต่ว่าพอเข้ามาบัวทิพย์ตอนมันก็เข้ามาเต็มตัวแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่าใช้มาสามสิบปีแล้วดูได้ผลจริงๆผมกล้ารับรอง
อืม ได้ผลยังไงฮะ
นะครับ เอ่อตอนนี้ครับ
เอาไปใช้อะไรที่ได้ผล
สวนมะนาวของผมเองผมมีภาพเลยครับตอนนี้
อ๋อ
มะนาวนะครับ
เฮียบุญเนี่ยบอกว่าไปใช้สวนมัน ได้ผล
อ๋อ เอ่อ มันนี่รับรองครับเพราะว่าปีกายนี้ รอบหนึ่งแล้วนะครับว่ามันของผมนะครับแม้กระทั่งหน้าฝนนะครับเอ่อเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่า ครับ
ของคนอื่นเนี่ย ไม่ ก็อย่างดีที่สุดก็ยี่สิบห้าไม่เกินยี่สิบแปดแต่ของ
เปอร์เซ็นต์ยังไงเปอร์เซ็นต์ยังไง
เปอร์เซ็นต์แป้งครับเปอร์เซ็นต์ในแป้งครับครับ
ความเข้มข้นหรือไง แป้งเข้มข้น
ครับครับใช่ถูกต้อง
ของ
แต่ของผมครับ
คือใช้ยี่ห้ออื่นนี่เท่าไหร่นะยี่สิบยี่ห้า
อ๋อ ก็ไม่เกินยี่ยี่ยี่ห้าไม่เกินยี่แปดละแต่ว่า
แล้วใช้บัวทิพย์เป็นไง
แต่ว่าของผมนะครับ ของผมไม่เกินไม่เคยแม้กระทั่ง ไอ้หน้าฝนเนี่ย ยี่สิบแปดแต่ว่ามีแต่สามสิบครับ
สามสิบขึ้น
ครับมีแต่สามสิบ
ขนาด ขนาดหน้าฝนนะความเข้มข้นของแป้งว่างั้นเนี่ย
ครับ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 มันมีมีภาพแน่นอนครับ
อ่า
แล้ว ก็เรื่องมันนะครับเมื่อปีกายนี้ ก็แน่นอนแล้วสามสิบปีนี้นะครับขุดแล้วเนี่ยชุดนี้ขุดแล้วนะมันก็สามสิบอีกเหมือนกัน
อืม ครับ
ไปถึงลงแป้ง วัดเปอร์เซ็นต์แป้งนี่สูงสุดเลยสามสิบครับ
ท่องไว้ท่องมาสามสิบเดียวเลยเหรอ
สามสิบของผมสามสิบอย่างเดียว
ก็คือ
ป้ายป้ายเขามีเท่าไหร่ถ้าของผมนะครับถ้ามีสามสิบเอ็ดนะก็จะขึ้นสามสิบเอ็ดด้วย
มันชัดเจน อาจจะมีบางบางจุด
ครับครับ
แต่แน่ๆเลยคือไม่ต่ำกว่าสามสิบ
ไม่สามสิบครับ
สามสิบเป็นแจ๋วอ่ะนะ ก็คือความท่านผู้ชมอาจจะงงนะความเข้มข้นของแป้ง
ครับของแป้งเปอร์เซ็นต์แป้ง
ประมาณทั่วๆไปก็ประมาณยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบห้า
ครับ ยี่แปดยี่ห้ายี่แปด
เออแต่ของเฮียเนี่ยคือสามสิบขึ้นใช้ปุ๋ยบัวทิพย์
นะ ครับครับ ครับใช่
เห็นบอกว่าล่าสุดไป อะไรเกี่ยวเรื่องมะนาว
อ๋อตอนนี้มะนาว
เป็นไงเป็นไง
นะครับตลาดตอนนี้นะครับไม่ต้องไปพูดถึงนะครับมะนาวตอนนี้แพงมากจริงๆนะครับลูกละลูกละสิบบาท
แพงมากเลยนะ หน้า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 แล้งเนี่ย ใช่
นะครับของผมนะครับ มันก็จะ จริงๆปีการนี้ออกล่ากันไปแล้วเลยเลย
ราคาตก
ราคามันก็อย่างปีนี้มันก็เลยมีล่าที่สุดตอนนี้
ปีนี้เป็นไง เออ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ผมเก็บรอบแรกไปนะครับผมก็มีราวร้อยห้าสิบต้นนะครับ
ของตัวเองเลย
ของตัวเองเลยครับ
ไม่ได้ไปขโมยบ้านไร่ข้างๆนะคือปลูกเองทำเอง
ไม่ใช่เลยครับมีภาพเลยครับ ครับมีทำเองเลยใช้ปุ๋ยบัวทิพย์อย่างเดียวเลยนะครับ
อ่า แน่ใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถามชาวบ้านแถวนั้น
ครับแน่ใจ ครับครับ
ก็คือใช้ปุ๋ยบัวทิพย์
เมื่อเมื่อ
หว่านหว่านหว่านตรงไหนตรงโคนต้น
หว่านตรงโคนแล้วก็หว่านรอบๆเพราะว่าผมใส่ขอบนะครับปลูกไว้บนขอบปูนนะครับ
อ่า อ่า
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เก็บรอบแรกนะครับ ก็พันก็ร้อยฝาต้นวานนี้เก็บได้พันสองร้อยฝาปรากฏว่าเป็นจัมโบ้กับเบอร์สองนั่นเองไม่มีไม่มีเบอร์ต่ำไม่มีเบอร์เบอร์เล็ก
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ เก็บเมื่อวานได้พันสองร้อยกว่าบาท
พันสองร้อยฝาลูกครับ ลูกหนึ่งจัมโบ้เนี่ย
พูดพูดมันจบเลยดิ
ครับพันสองร้อยลูก
เออ
ลูกจัมโบ้วานนี้ผมก็ส่ง
ตกประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เพราะว่าผมขายส่งอ่ะไม่
ครับ
วานนี้ส่งไปจัมโบ้ห้าบาทเบอร์รองเบอร์ละเบอร์รองก็สี่บาทนะครับ
ไปรับเละสิงั้นน่ะ พันพันกว่าลูกเนี่ย
พัน แล้ว
ไอ้ไอ้มะนาวถามนี่มันเก็บได้ทุกวันไหมหรือวันเว้นวันหรืออาทิตย์
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าพูดถึงว่าเราเก็บนะครับมันมันก็จะ
อ่า
เราเก็บวันนี้อีกสองวันเราก็ได้เก็บอีกแล้ว
มันมีรุ่นหลังขึ้นมาอีก
จริงจริง จริงๆของผมนะครับมีลูกค้าสั่งประจำของผมจะห้าวันหรือเจ็ดวันเก็บทิ้งผลหน้าจะเป็นหลายพันลูก
อ่า ครับ เออเพราะไม่ได้เพิ่งรุ่นแรก
นะครับ ครับ ครับรุ่นแรก
รีบเก็บขายเอาเงินก่อน
เอาเพราะว่าตอนนี้ราคาดีครับ
เออ
แล้วก็มีอีกอีกอีกอย่างหนึ่ง
เป็นไง
อ้อยนะครับอ้อยของผมเนี่ย ปรากฏของผมใช้บัวทิพย์อยู่นะครับ
ครับ
เวลานี้อ้อยของผมเนี่ย เขาว่าของคนอื่นนะครับไว้ได้ตอนหนึ่งตอนสองแต่ว่าของผมนะครับ ตอนสามตอนสี่เนี่ย
อืม
เวลานี้ตอนสามที่ตัดไปตอนสี่นะครับ ไอ้ที่อ้อยมันเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันมันคิดแล้ว
ครับ
โตโตสวยงามมากเลยครับ
เออ
มีรูปภาพเหมือนกันครับทุกอย่างของผมต้องมีภาพ
ครับ เอาไปถ่ายทำมาเองเลย
ครับ
ของที่เล่ามาทั้งหมดไม่ใช่เล่าแบบจินตนาการนะ
ไม่ใช่เลยครับอ่า
ไม่ใช่ไปอ่านหนังสือแล้วมาเล่าให้ฟัง
ไม่ใช่
อ่าเขาเรียกว่าไปถ่ายทำด้วยตัวเอง
อ่า ครับมีรูปภาพประประกอบนะครับ
เอาถ้าเกิดคนอยากใช้ปุ๋ยบุทิพย์ไปติดต่อที่ไหนไปนั่งเข้าฝันเอาเลยไงฮะ
อ๋อของผมปีชา
ที่ไหนอยู่แถวไหนอยู่แถวไหนฮะ
อยู่ภาคตะวันออกชลบุรีครับ
อ่า
เบอร์โทร
เป็นตัวแทนหรือไง
อ๋อของผมเป็นเป็นไอ เรียกว่า
เป็นอะไรเป็นเท่าแก่
เอ่อ ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคน
ก็ทีมงานอ่ะ
เท่าเท่าแก่ก็ใช้ทีมงานครับ
อ่า
อ่าก็ปีชาตันวิเศษนะครับอยู่ภาคตะวันออกชลบุรี
มีเบอร์ไหม
อำเภอบ่อทองเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สองครับ
ใครสนใจไปดูมะนาวตัวอย่างนี่ไปติดต่อมาได้เลย
อ่า ครับครับได้เลยครับผมยินดีต้อนรับโทรศัพท์ของผมเปิด
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดต่อมา
ครับ
เมื่อเมื่อหนที่แล้วที่ออกเรื่องเรื่องอ้อยกับเรื่องมันนะครับปรากฏว่ามีผู้ติดต่อเข้ามาจังหวัดกระบี่ก็ติดต่อเข้ามา
เออ ครับ
มหาสารคามก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็ คอนบุรีนครราชสีมาก็ติดต่อเข้ามา
ก็ติดต่อมาเยอะแต่ที่แน่ๆเฮียเฮียเต่งนี่คันปากยิบ
ครับครับครับ
อยากพูดมั่งพูดยังไงเพราะเฮียบุญนี่แย่งพูดหมด เป็นไงฮะมีมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมนิดนึง
ครับวันนี้ก็ขอฝากเกษตรกร ทั่วประเทศหรือในเขตภาคตะวันออกนะครับ วันนี้ขอให้มั่นใจกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีหลายท่านที่ยังไม่เคยใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีพอเอ่ยถึงอินทรีย์เคมีบางคนร้อง
ลองยี
ร้องร้องยี่ก่อนเพราะติดเคมีเพราะวันนี้ของเราไม่ได้ทำมาจากดินเราทำมาจากวัตถุดิบ
อืม
มาจาก
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเยื่ออ้อยแล้วมีจุลินทรีย์ที่สามารถพืชแต่ละตัวเนี่ยนำไปใช้แล้วได้ผลเต็มร้อยวันนี้ผมก็ขอฝากเกษตรกรลองซื้อไปลองใช้ดูนะครับมั่นใจ
อืม ซื้อไปสักยี่สิบสามสิบตันก่อนก็ได้เอาไปลองใช้ดู
ถูกครับ
ของก็ของดีบางทีมันถ้าเกิดสั่งน้อยๆเดี๋ยว
เดี๋ยว
ส่งไม่นั่นอีกใช่ไหม
เดี๋ยว ครับผม
ต้องสั่งรถใหญ่ไปเลย
ใส่
เอาไปลองใช้ดู
ลองใช้ดู
ใช้ทั้งภาคไง
ครับเพราะคือความมั่นใจที่ผลที่ทดสอบทดลองมานะครับ
เออ ที่ไหนที่ไหนไปสั่งสั่งได้ที่ไหน
ก็ผมก็สั่งที่โมบายนะครับอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก สอง สี่ เก้า เก้า หกเฮียเต็กครับโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่รายการรวยทั่วไทยได้นำมาฝากท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดติดขอบไปทีนะครับว่ารายการนี้เน้นส่งเสริมให้คนไม่รวยรวยลูกเดียวครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านจากบริษัท ที อาร์ เอ็ม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับผู้นำ มาดูว่าจะมีแนวคิดและยุทธวิธีในการสร้างความสำเร็จ และมีความเชื่อมั่นในปุ๋ยเบอร์ทิพย์มากน้อยแค่ไหนพักครู่เดียวครับ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
มาบอกทำไมเราไม่สนใจหรอก
เฮ้ย เห็นแก่ตัวชัดๆไม่รักบ้านเมืองเหรอ
พวกคุณรักชาติก็รักไปสิ แต่พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า สิบ ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม
กลับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยกับผมกายลินอีกครั้งครับ วันนี้โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวใต้ห้ามพลาดนะ พวกผู้นำบริษัท ที อาร์ เอ็ม หรือปุ๋ยบัวทิพย์ ขณะนี้กำลังมาจะมาบอกก็เรียกว่าข่าวดีเรื่องดีๆสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวใต้โดยเฉพาะหรือภาคอื่นก็เช่นเดียวกันโดยเฉพาะเรื่องปาล์ม แล้วก็เรื่องยางพารา เป็นพืชเศรษฐกิจหัวใจสำคัญสุดๆของเมืองไทย มาดูว่าจะเพิ่มเติมเต็มผลผลิตได้อย่างไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณกันนิกาพลเดชนะครับหรือคุณกันนะครับอีกท่านหนึ่งครับคุณสินชัยแท่นแก้วนะครับหรือคุณแปงสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เริ่มต้นจากคุณ กันนิกาก่อนแล้วกันที่สวยๆนั่งอยู่ข้างผมเนี่ย
ค่ะ
มาจากจังหวัดแล้ว
จังหวัดกระบี่ค่ะ
เดิม จังหวัดกระบี่
ค่ะ
แสดงไม่มีมีดเลยมีแต่กระบี่อย่างเดียวจังหวัดนี้
ค่ะ จังหวัดกระบี่มิติ
อืมเอาเอาเอาแรงใต้สักนิดหน่อยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวหาว่าเราหลอกเขา
บี ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันหน่องกันค่ะ คนจังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับ เดินทางมาเป็นไงนานไหมใช้เวลานานไหม
ใช้เวลาวันนี้นะคะ ในการเดินทางเราออกเดินทางมาตั้งแต่หัวรุ่ง
ครับ เออ
แวะหลายแห่ง
ครับ
กว่าจะมาถึงที่นี่ก็
ออกแวะมาเรื่อยๆชมวิวไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกชีวิตจะมีความสุขเหลือเกินนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีความสุขค่ะ
ครับเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะทั้งที่นั่งมาในรถนะคะเราคุยแต่เรื่องปุ๋ยค่ะ
ครับ ฮะคุยเรื่องปุ๋ยมีความสุข
ค่ะมีความสุขค่ะ
ปุ๋ยอะไรจะให้